สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่เรื่องไม่รู้พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปค้นพบประวัติศาสตร์ที่น่าประหลาดใจของสิ่งที่เราเห็นทุกวัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวจากรถยนต์มาฝากกันค่ะ
เรื่องของวันนี้เกี่ยวกับยางรถยนต์ครับ คุณเคยสงสัยไหม ว่าทำไมยางรถทุกคันถึงเป็นสีดำ และคุณจะแปลกใจมากถ้ารู้ว่ายางรถเดิมไม่ใช่สีดำเลยนะ มันเป็นสีขาว แล้วทำไมถึงเปลี่ยนเป็นสีดำ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน
คำถามนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ และคำตอบมันเกี่ยวกับเคมี วัสดุศาสตร์ และการค้นพบที่เปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรมยางไปตลอดกาลค่ะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นนะครับ เล่าให้ฟังหน่อยครับว่ายางเดิมเป็นสีอะไร
ยางธรรมชาติที่ได้จากต้นยางพารา มีสีขาวนวลหรือสีครีมค่ะ ดังนั้นยางรถยนต์ในยุคแรก ๆ จึงเป็นสีขาวค่ะ
สีขาวเหรอครับ นึกภาพไม่ออกเลย ต้องดูแปลกมาก
ใช่ค่ะ และที่สำคัญคือยางสีขาวเหล่านั้นไม่ทนทานอย่างที่ควรค่ะ
ไม่ทนทานยังไงครับ
มันเสื่อมสภาพเร็ว แตกง่าย สึกหรอง่าย และอายุการใช้งานสั้นมากค่ะ รถในยุคนั้นต้องเปลี่ยนยางบ่อยมากค่ะ
โอ้ งั้นมันเป็นปัญหาใหญ่สินะครับ แล้วใครมาแก้ปัญหานี้ครับ
นี่ไงคะ จุดเปลี่ยน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง นักเคมีชื่อ Sidney C. Mote และต่อมา Charles R. Oenslager ค้นพบว่าถ้าเติม carbon black ลงไปในยาง มันจะทำให้ยางแข็งแรงขึ้นมหาศาลค่ะ
carbon black คืออะไรครับ
carbon black คือผงคาร์บอนสีดำที่ได้จากการเผาไหม้ไฮโดรคาร์บอนแบบไม่สมบูรณ์ค่ะ มันเป็นอนุภาคคาร์บอนขนาดเล็กมากๆค่ะ
แล้วมันทำให้ยางดีขึ้นยังไงครับ
มันทำให้ยางแข็งแรงขึ้นถึง สิบ เท่าค่ะ ทนต่อการเสียดสี ทนความร้อน และอายุการใช้งานยาวขึ้นมากค่ะ
สิบเท่าเลยเหรอครับ นั่นมันมหาศาลมากนะ
ใช่ค่ะ นี่คือการค้นพบที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมยางไปตลอดกาลค่ะ
แล้วทำไมถึงทำให้เป็นสีดำล่ะครับ
เพราะ carbon black เป็นสีดำค่ะ เมื่อเติมลงไปในยางสีขาว มันก็เปลี่ยนเป็นสีดำทันทีค่ะ
อ๋อ ก็คือผลข้างเคียงจากการเติม carbon black ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่มันเป็นผลข้างเคียงที่ดีค่ะ เพราะสีดำยังช่วยดูดกลืนความร้อนและป้องกัน ยู วี จากแสงแดดด้วยค่ะ
โอ้ มีประโยชน์เพิ่มอีกด้วยนะครับ แล้วเขาเติม carbon black เท่าไหร่ครับ
ในยางรถยนต์สมัยใหม่ มี carbon black ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของน้ำหนักทั้งหมดค่ะ
เยอะมากเลยนะครับ เกือบหนึ่งในสาม
ใช่ค่ะ มันเป็นส่วนผสมที่สำคัญมากค่ะ ถ้าไม่มี carbon black ยางจะไม่ทนทานเลยค่ะ
น่าทึ่งมากเลยครับ แล้วทำไมไม่มียางสีอื่นล่ะครับ ทำไมไม่ทำเป็นสีแดง สีน้ำเงิน
มีคนพยายามทำค่ะ แต่ปัญหาคือสีอื่นไม่ทำให้ยางแข็งแรงเท่า carbon black ค่ะ
จริงเหรอครับ ลองใช้สีอื่นแล้วไม่ได้ผลเหรอ
ใช่ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ลองใช้สีต่างๆ เช่น silica ซึ่งเป็นสีขาว แต่มันไม่ทำให้ยางแข็งแรงเท่า carbon black ค่ะ ถึงแม้เทคโนโลยีจะพัฒนาขึ้นมาก silica ก็ยังใช้ร่วมกับ carbon black เสมอค่ะ
เข้าใจแล้วครับ carbon black คือตัวเลือกที่ดีที่สุดทั้งเรื่องความแข็งแรงและราคาใช่ไหมครับ
ถูกต้องมากค่ะ
แล้วมียางสีอื่นในตลาดบ้างไหมครับ
มีค่ะ แต่ไม่ใช่สำหรับรถยนต์ทั่วไปค่ะ เช่น ยางสีขาวที่ใช้ในรถคลาสสิก รถโบราณค่ะ
โอ้ ยังมีอยู่จริง ๆ นะครับ แล้วมันแข็งแรงพอไหมครับ
ไม่เท่ายางดำค่ะ และแพงกว่ามากด้วยค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้เพื่อความสวยงามมากกว่าค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วปัจจุบันมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ไหมครับ
มีค่ะ ปัจจุบันมีการพัฒนายางผสม silica มากขึ้นค่ะ silica ช่วยลดแรงต้านการหมุน ทำให้ประหยัดน้ำมันค่ะ
แล้วยังใช้ carbon black อยู่ไหมครับ
ยังใช้ค่ะ แต่ลดสัดส่วนลง แล้วเติม silica เข้าไปแทนค่ะ ยางแบบนี้จะมีสีดำจางกว่านิดหน่อยค่ะ
น่าสนใจดีนะครับ แล้ว carbon black ทำจากอะไรครับ
ทำจากน้ำมันหนักหรือก๊าซธรรมชาติค่ะ เผาไหม้ในสภาวะที่ควบคุมออกซิเจนให้น้อยค่ะ ทำให้เกิดเขม่าวดำที่เป็นผงคาร์บอนบริสุทธิ์ค่ะ
เหมือนเขม่าที่เห็นในปล่องไฟใช่ไหมครับ
ใกล้เคียงกันค่ะ แต่ carbon black บริสุทธิ์และควบคุมขนาดอนุภาคได้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องสิ่งแวดล้อมล่ะครับ carbon black เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไหมครับ
ตอนผลิตมีมลพิษค่ะ แต่ปัจจุบันมีการควบคุมมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญคือยางที่ทนทานกว่า หมายความว่าใช้ยางน้อยลงค่ะ
จริงด้วยนะครับ ยางที่อายุยาวกว่าก็ดีกับสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่เลยค่ะ และยังมีการพัฒนาการรีไซเคิลยางอีกด้วยค่ะ
แล้วยางรีไซเคิลนำกลับมาใช้ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ทำเป็นยางรถใหม่โดยตรงค่ะ มักจะนำไปทำพื้นสนามเด็กเล่น ยางรองพื้น หรือเผาเป็นเชื้อเพลิงค่ะ
เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้วทำไมยางรถยนต์ถึงเป็นสีดำครับ
สรุปได้ ห้า ข้อหลักค่ะ หนึ่ง ยางธรรมชาติเดิมเป็นสีขาวแต่ไม่ทนทาน สอง ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ค้นพบว่า carbon black ทำให้ยางแข็งแรงขึ้น สิบ เท่า สาม carbon black เป็นสีดำจึงทำให้ยางเป็นสีดำ สี่ สีดำช่วยดูดกลืนความร้อนและป้องกัน ยู วี ห้า ไม่มีสีอื่นที่ทำให้ยางแข็งแรงเท่า carbon black ในราคาที่เหมาะสมค่ะ
ชัดเจนมากเลยครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่เปลี่ยนแปลงโลกค่ะ ยางรถยนต์สีดำไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากการค้นพบ carbon black ที่ทำให้ยางแข็งแรงและทนทานขึ้นอย่างมหาศาลค่ะ
และยังเป็นตัวอย่างที่ดีว่า บางครั้งสิ่งที่เราคิดว่าธรรมดา จริง ๆ แล้วมีประวัติศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งอยู่เบื้องหลังครับ
ถูกต้องค่ะ ครั้งที่หน้าที่เห็นยางรถยนต์สีดำ ลองนึกถึงยางสีขาวในอดีต และ carbon black ที่เปลี่ยนแปลงทุกอย่างนะคะ
ขอบคุณทุกคนที่รับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ต่อถ้าชอบนะครับ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ พร้อมกับการค้นพบทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่ง บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ